นกนะคะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง ปัจจุบันนกมีครอบครัวแล้วมีลูกชายหนึ่งคนค่ะ ตอนนี้น้องอายุสามขวบชื่อน้องแม็กกี้กำลังน่ารักมากๆเลยแล้วก็ซนสุดๆ ครอบครัวตอนนี้ก็ happy มากๆค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่กวนใจนกมาสักพักแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่คลอดลูกมา นั่นก็คือน้องสาวค่ะ ใช่ค่ะ นกกำลังมีปัญหาน้องสาวหลวม คือตั้งแต่ที่คลอดลูกมาตัวเราเองอะรู้สึกเลยนะคะว่าน้องสาวของเราอะหลวมขึ้น มันไม่กระชับเหมือนเดิม สาเหตุก็มาจากการมีลูกนี่แหละค่ะ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาครอบครัวอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ แค่เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง และอยากกลับมามั่นใจอีกครั้งค่ะ จริงๆที่รู้สึกได้ชัดๆเลยว่ามันหลวมคือ ตอนที่มีอะไรกับสามีค่ะ ปกตินกเป็นคนช่างสังเกต โดยเฉพาะกับคนที่เรารักค่ะ จะสังเกตเป็นพิเศษเลยเรารู้สึกได้เลยว่าสามีเราเวลามีอะไรกับเรา หลังจากที่มีลูกแล้วมันไม่เหมือนเดิมค่ะ ดูเขาไม่มีความสุขเต็มที่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนตอนก่อนมีลูกเลย เขาดูไม่ฟินแบบพูดไปนี่ก็เขินนะคะ จริงๆตอนนั้นก็แอบเครียดนะที่น้องสาวเราหลวม คือเราไม่รู้จะทำยังไงให้มันกลับมาเหมือนเดิมในตอนนั้นสามีก็คงเห็นเราเครียดๆเลยเข้ามาคุยปลอบเรา เขาก็พูดกับเราตรงๆเลยว่าแบบไม่เป็นไรเขาเข้าใจ ดูสิสามีเราน่ารักขนาดนี้ ขนาดน้องสาวเราไม่เหมือนเดิม เขายังเข้าใจเลย เรามีสามีดีขนาดนี้ก็ต้องสู้สิคะ เลยตัดสินใจทำเวอร์จิน่ากู้น้องสาวกลับมา ตอนแรกก่อนเข้าไปปรึกษาคุณหมอก็กลัวนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เจ็บไหม อันตรายไหมจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่า แต่พอได้คุยกับคุณหมอที่นี่แล้วที่ W plus Medic เลิกกลัวเลยค่ะ หมอให้ความรู้ดี อธิบายเข้าใจและชัดเจนค่ะ วันนี้ก็มาทำครั้งที่สองแล้วค่ะ จริงๆทำไปครั้งแรกก็รู้สึกเลยนะ ว่ามันดีขึ้น กระชับขึ้น สามียังบอกเลยว่าตอนทำมันมีความรู้สึกที่ดีขึ้น ได้ฟังแบบนี้เราก็แฮปปี้แล้วค่ะ ก็อยากฝากถึงผู้หญิงทุกคนนะคะ เรื่องน้องสาวหลวม อันนี้จริงๆเป็นปัญหาใหญ่สำหรับครอบครัวเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าของตัวเองมันไม่เหมือนเดิม รีบเลยค่ะ รีบไปทำ เลือกที่ดีๆและปลอดภัยด้วยนะคะ จะได้เห็นผลแบบนกค่ะ